What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down.
ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมโป๊ยเซียนนะครับเหมือนเดิมวันนี้เรามาในกับเกมค่าย JILI นะครับ Magic Lamp นะครับผมนะครับผมหรือเกมจินนี่นั่นเอง นะครับผมเป็นของเกมเป็นของค่าย JILI นะ เกมนี้เป็นเกมเกมหนึ่งที่ก็ผมว่าก็เล่นง่ายอยู่นะพกทุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวไปที่ bet ยี่สิบบาทกันดีกว่าวันนี้ ผมขอบวกแค่เบาๆวันนี้ได้ค่าข้าวหน่อยนะครับผม ไปครับหมุนไปครับยาวไปนะครับวัยรุ่น แน่ มาถึงยังไม่ทันไรก็เข้า big win ไปซะแล้ว mega win มาแล้วโอ้โหเป็นไง โอ้โห คุ้มยิ่งกว่าคุ้มบวกมาห้าร้อยอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเด็ดโต เอาเรื่องว่ะ ไปครับ เป็นเกมใกล้ JILI นะ สนุกมากครับเกมนี้ ทางเว็บเรานี่รองรับ True Money ด้วยนะครับผม ครับผมใครอยากเล่นนี่สามารถ add ผมมาได้เลยนะที่ แอท พี โอ วาย เอส ไอ เอ เอ็น นะครับผม โป๊ยเซียนก็จะมานำเล่นให้ดูมานี้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับในการเล่นก็มีหลายหลายเกมหลายแบบนะครับติดตามผมได้เลยนะครับที่แล้วก็ถ้าใครอยากสมัครหรืออยากอะไรก็ลิงก์ข้างล่างก็มีนะครับผมสามารถเข้าไปกดสมัครกันได้เลยนะครับผม ติดค้างปัญหาหรือมีปัญหาอะไรสามารถสอบถามผมได้เลยครับ ไปครับเราไปเรื่อยๆครับ scatter ก็มาไม่มาไม่มาสักทีไป จะเข้าไม่เข้าเนาะวันนี้ อ่า big win อีกแล้วครับ เออ นี่ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เข้า free spin เลยนะ นี่ยังไม่ได้ scatter นะนี่ยังบวกมาเนี่ยหกร้อยแล้วอ่ะ เออว่ะเกมนี้มันได้เรื่องว่ะมาเปล่า ไม่มามาตัวเดียวตลอดเลยเว้ย แวบแวบวัมวัมแวบแวบวัมวัมว่ะ ขอขยับ bet ไปหน่อยด้วยกันนะครับผม นะพอมันหมุนไม่เข้าก็ต้องขยับ bet หน่อย นะครับ เราลองขยับ bet ขึ้นลงขึ้นลงหน่อยครับผม มันก็จะมานะ มาหรือเปล่าโอ้โห ผมขอกดเป็นหมุนอัตโนมัติก่อนด้วยกันนะ นั่งดูกันไป ลุ้นกันไปครับยาวๆครับ วันนี้ ยาวเรายาวๆไป เฮ้ย ทำไมมันเริ่มหายไปวะ ปะโถ มามามา ขอเข้า free spin สักรอบนะจะได้สบายใจหน่อยวันนี้ หาตังพาสาวไปเที่ยวลอยกระทงกันหน่อยครับผมวันนี้ ไป ลุยครับลุยครับยาวกันไป free spin มันไม่เข้าเลยเว้ย จะเกิดหรือจะดับแล้วดูครับวันนี้ดูเอา เออ scatter มันมาแต่ตัวมันมาตัวเดียวอย่างเดียวเลยนะเห็นปะ เออ อะไรกันวะเพื่อนๆมันมาตัวเดียวอย่างเดียวเลย ไม่ไม่คิดจะเข้าไว้เลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ นี่หมุนนี่เริ่มจะขาดทุนแล้วนะ มันขาดทุนแล้วนะเมื่อกี้บวกมาหกร้อยเฮ้ยเอายังไงกันแน่วะ โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยอลาดินลูกรัก อุตส่าห์ถูตะเกียงออกมา ขอพรเป็น free spin ให้หน่อยได้ไหม scatter อยู่ไหน หรือเขาออกจากค่าย JILI ไปแล้วหรือเปล่านี่ไงนี่ไง นี่ครับโอ้โหนี่ก็เป็นโบนัสนะครับผม นี่ได้ big win มาด้วยเป็นไง ไปครับ ไป เอาเรื่องอยู่ ตีทุนคืนมาอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ อะไรวะไม่มาเลยเหรอวะมาแล้ว จุกูเข้าจนได้โอ้โหนึกว่าจะไม่มา อ่ะอ่ะได้มาสิบ free spin ครับผมไป เชเดอร์ อย่าเกลือนะ free spin นี่ตั้งตารอ นี่แล้วพอมันได้ตัวนี้มันก็ไอตัวขูดนี่มันก็ถ้าไอจินนี่ออกมาหลายๆตัวมันก็จะได้ตังค์เยอะนะครับผม มันเหมือนเป็นการ combo กันนะครับไอไอสองตัวเนี้ย เห็นไหม นี่ก็ยังไม่ได้นี่ต้องมีไอตัวนี้แล้วก็มีมีจินนี่อีกนะครับผม อ่ามาแล้วมาแล้วเห็นไหมมันเป็นการ combo กันครับ นะเอาเรื่อง แล้วยังไงวะเนี่ยเฮ้ย วันนี้ผมขอถ้าได้ free spin นี้ก็พอแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าใครอยากเล่นนะครับผม add มาได้ที่ P O Y S I A N นะครับผมรองรับ True Money นะครับแล้วก็ทุกธนาคารทุกสาขาเลยนะครับผมนะครับผมทุกธนาคารเลย มาครับมาครับ กดสมัครเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกัน free spin มันหมดแล้ววันนี้ ดูมันจะบวกมาเท่าไหร่ หมด free spin นี้เราก็ พอดีกว่านะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเล่นไปนะยาวเดี๋ยวมันจะหมดเอานะเดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยก็ได้มาเอาเพิ่มมาเป็นหกร้อยนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามช่องช่องผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ